รู้สึกไงครับกับขั้นตอน ตรวจคัดกรองอย่างนี้ในจังหวัดสระแก้ว
ดีครับ จะได้คัดแยกแต่ต้นทางไปเลยครับ
เจ็ดเจ็ด มาจากไหนนะครับ
รู้สึกก็ดีนะคะ ก็เป็นการตรวจไปในตัวว่ามีใครเป็นไข้หรือมีผู้ป่วยติดเชื้ออะไรหรือเปล่าเนี่ยก็ดีค่ะ
ตอนนี้
จะไปตาพระยาค่ะ
วันนี้ก็จะมีชาวกัมพูชา คือเขาเขาเข้าใจผิดว่าวันนี้เขาจะเปิดด่านนะนะฮะ
ครับ
คือคือตามคำสั่งเดิมเนี่ยเป็นวันที่ ถึงวันที่ห้าเมษายน ครับ
อืม
แต่คราวนี้มันมีคำสั่งมาเพื่อยกเลิกคำสั่งนั้นไปแล้วทีนี้เขาเขาชาวกัมพูชาที่มาจากกรุงเทพเขาก็จะ เข้าใจผิดแต่ทางส่วนราชการก็ประชาสัมพันธ์ ให้เขาไม่เคลื่อนย้าย ก็ดำเนินการไปในทางนี้นะเมื่อช่วงบ่ายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีคำสั่ง ที่ เก้าสี่สี่ทับหกสาม ออกมาเพื่อ เพื่อบังคับใช้ในจังหวัดสระแก้วเนี่ยนะครับ เพื่อไม่ให้เคลื่อนย้ายกำลังพลชาวต่างด้าวเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับเพื่อช่วงบ่ายมาเนี่ย จะสังเกตดูไม่มีชาวกัมพูชาที่เดินทางเข้ามาแล้วนะครับเมื่อช่วงเช้านี่มาได้มาหลายรายประมาณเกือบสี่สิบกว่ารายนะครับแต่ช่วงผ่านช่วงบ่ายมาเนี่ย ลดลงเยอะฮะ คือคือครับต้องประชาสัมพันธ์ว่าจังหวัดสระแก้วเนี่ย ประกาศมีคำสั่งนี้ออกไปแล้วนะครับห้ามห้ามเดินทาง สำหรับชาวต่างด้าวครับ